สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาทุกคนมาชมวิธีการป้อนอาหารให้กับปลากระเบนค่ะทุกคน โดยที่พนักงานเขาจะใช้ไอ้ตัวคีบนั่นนะคะเหล็กคีบคีบอ่าปลาหมึกนะคะ ทุกคนปลาหมึก แล้วก็ยื่นใส่ปากลงไปให้มันค่ะทุกคน โดยที่เขาไอ้ที่ว่าเป็นตุ้มๆสีขาวสีแดงนั้นน่าจะเป็นน่ะน่าจะเป็นกระดิ่งหรือมะลุงกุ้งกิ้งเพื่อที่จะเรียกให้อ่ะเรียกให้ปลากระเบนมากินอาหารค่ะทุกคนเข้าใจไหมคะมารุงกุ้งกิ้งเนี่ยหมายถึงว่าน่าจะเป็นแบบเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เกิดมานุ้ยก็เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละค่ะทุกคนเอ้ย เริ่มมากันแล้วค่ะ เริ่มมากันแล้วค่ะ ทุกคนดูสิดูสิเห็นไหมเห็นไหม ดูดูดูเราดูเราดูว่าเขาป้อนอาหารแบบไหนเอ่ย ฮุบเราก็ยัดเข้าไปในปากมันค่ะทุกคน ดูนะดูนะ ดูนะคะ ทุกคนดูนะคะ เขาก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาลุงกุ้งกิ้งยื่นลงไปเพื่อที่จะน่าจะเป็นสัญญาณเรียกเขานะคะ ทุกคน มาแม่มาแม่ นี่เลย แล้วก็อ่ะยัดเข้าไปค่ะทุกคนยื่นเข้าไป เพราะว่าปากปลากระเบนมันจะอยู่ตรงใต้ท้องนะคะ ทุกคน นุ้ยไม่แน่ใจว่าการป้อนอาหารปลากระเบนแบบนี้เนี่ยโดยการคีบปลาหมึกแล้วก็ยื่นให้ป้อนให้น้องตัวต่อตัวแบบเนี้ยมันเป็นการให้อาหาร โดยปกติหรือว่าเป็นการโชว์เพื่อที่จะให้ปลากระเบนขึ้นมา ให้พวกเราได้ชมกันใกล้ๆก็ไม่รู้ได้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดูแล้วมันก็เออเพลินดีเหมือนกันค่ะทุกคน นะคะพนักงานคะถ้าปลากระเบนไม่กินปลาหมึกนะนุ้ยขอนะคะทุกคน นุ้ยขอได้ไหมคะขอได้ไหมคะ มีปลาด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวดูกันต่อเลยค่ะทุกคน ดูปลากระเบนตัวนี้ค่ะทุกคน สีขาวสีเทาๆเนี่ยค่ะทุกคนเขามีลายจุดๆด้วยนะ ดูน่ารักดีค่ะทุกคน เอา เอาว่ายเลยค่ะทุกคน เอาว่ายเลย เอาไม่ได้กินเลย เอา เอา เอาผิดคิวหนู ผิดคิว ผิดคิวลูก ผิดคิว เอา วาย ไม่ได้กินเลย ไปแล้ว ไปเลย ดูตัวนี้ค่ะทุกคน โว้ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน โว้โว้โว้ตัวใหญ่มาก เวอร์เวอร์เวอร์ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน อืมกระพือปีกไหม โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เอาเอายื่นยื่นลงไป เอาไหนตัวไหนยังไม่ได้กินลูก มาเร็วเร็วเร็วต่อแถว ต่อแถว ต่อแถวนะจ๊ะ ต่อแถว ต่อแถวเลยจ้า มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เอาไปไหนกันแล้วล่ะ อย่ามัวแต่เล่น อย่ามัวแต่เล่น มาเร็วๆ รีบมากิน รีบมากินลูก รีบมากิน เอา เอา ถ้าน้องไม่กินขอนะคะ <laughs> ขอนะคะ เออเว้ยเห็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วแบบไอ้นั่นเนาะ เอาไปย่างนะคะทุกคน หมึกย่างซีฟู้ดนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> น้ำลายไหล ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆ ครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บาย